บรรยากาศงานป่าเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดเชียงใหม่วานนี้ ประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างพาครอบครัวเข้าวัดทำบุญและสรงน้ำพระ เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนออกมาเล่นน้ำสงกรานต์บริเวณข่วงประตูท่าแพและคูเมืองเชียงใหม่อย่างคึกคัก เช่นเดียวกับที่จังหวัดชลบุรี โดยเฉพาะถนนข้าวหลามหาดบางแสน มีชาวไทยและชาวต่างชาติออกมาเล่นน้ำจำนวนมาก ส่งผลให้การจราจรบริเวณถนนเลียบชายหาดบางแสนติดขัดตลอดทั้งวัน เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี จึงเปิดให้เดินรถบริเวณถนนข้าวหลามแทนถนนเลียบชายหาดตลอดสาย ต่อเนื่องไปจนถึงงานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสน วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ส่วนที่พัทยานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอาทิ รัสเซีย จีน เกาหลี และอินเดีย ออกมาเล่นน้ำจำนวนมาก โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา จัดกำลังออกตรวจตราอำนวยความสะดวก ให้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง ส่วนบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์กรุงเทพมหานครบริเวณถนนข้าวสาร หลังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นน้ำจนเกินกำลังที่พื้นที่จะรองรับได้ตั้งแต่วันแรกพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จึงได้ปรับแผนการจัดระเบียบใหม่เพื่อลดความแออัด โดยให้ประชาชนเข้าได้ทางฝั่งถนนจักรพงษ์และฝั่งวัดชนะสงครามเท่านั้น
จัดระเบียบได้ดีขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็มีเตรียมเส้นทางกรณีเหตุฉุกเฉินก็จะมีเตรียมเส้นทางทางออกไว้ด้วยนะครับ รับมือได้ก็คงจะรับมือได้เพียงแต่ว่าถ้าต่อข้าวสารนะครับ เต็มเราก็จะให้ชะลออยู่ด้านนอก ให้ไปเล่นด้านนอกก่อน แล้วก็เมื่อปริมาณคนที่อยู่ในต่อข้าวสารเนี่ยถนนข้าวสารเนี่ยอยู่ในรองรับได้เราก็จะปล่อยเข้านะครับ เราเชื่อว่าเราจะจัดระเบียบได้นะครับ
ส่วนการรักษาความปลอดภัย ได้เพิ่มกำลังควบคุมฝูงชนจำนวนสองกองร้อย เพื่ออำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยตลอดทั้งงาน พร้อมนำเครื่องขยายเสียงออกประกาศเป็นระยะ แล้ววันนี้จะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์ถนนข้าวสารเป็นวันสุดท้ายตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา รินรดาสุคนวิมลมานรายงาน